ที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้วจำกัด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางประเสริฐศรี มังกรศักดิ์สิทธิ์ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานในการประชุม มีคณะทำงานและเจ้าหน้าที่ร่วมการประชุม โดยมีวาระการประชุมประกอบด้วย วาระเรื่องพิจารณาแนวทางวิธีการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหาราคาสินค้าเกษตร การบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่องค์กรเกษตรกร กิจกรรมการบูรณาการพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ แนวทางเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ปลาสลิด กลุ่มเกษตรกรแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านแพ้ว การรับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร การขับเคลื่อนแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด โดยประธานได้ให้คณะทำงานร่วมกันนำเสนอ แสดงความคิดเห็น แนวทางในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกร และร่วมกันพิจารณาตามวาระของที่ประชุม เพื่อนำไปเป็นแนวทางการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาพร้อมทั้งเสนอต่อที่ประชุม สภาเกษตรกรจังหวัด พิจารณาหาแนวทางการขับเคลื่อนงาน แก้ไขปัญหาให้เกิดประโยชน์สำหรับเกษตรกรต่อไป
เราได้ประชุมกันในวันนี้ เราก็สรุปได้ว่า ปัญหาของเกษตรกร ปัญหาของราคาสินค้า มาจากไหน มาจากอะไร ปัญหาของเอ่อ ราคาสินค้าที่ตกต่ำที่เกษตรกรคิดว่าตกต่ำทีนี้เราเท่าที่เรามีการประชุมแล้วเราเราดูแต่ละรายปรากฏว่าในเรื่องของราคาตกต่ำเนี่ยมันรวมไปถึงราคาต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยสูง ถึงทำให้ ราคาจึงจึงมองไปที่เป็นสินค้าราคาตกต่ำแต่จริงๆแล้วเนี่ย วัตถุของต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยมันสูงเพราะเนื่องจากปุ๋ยมีราคาแพงอาหารสัตว์มีราคาแพงแต่เวลาแก้ปัญหาแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้ลงไปตรงนี้ขาดแรงงานใช้แรงงานต่างด้าวอย่างเงี้ยค่ะปัญหาเหล่านี้ที่ทำให้เกษตรกรเราในพื้นที่จะอยู่ไม่ได้ อ่าค่ะก็แล้วอีกข้อหนึ่งก็ในเรื่องของเอ่อปัญหาที่ เกษตรกรเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการของเกษตรกรเองเนื่องดังนั้นอะเราอะในฐานะที่เป็นสภาเกษตร เราต้องมองเห็นในเรื่องการให้องค์ความรู้กับเกษตรกรด้วย อ่าเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยดินฟ้าอากาศของของประเทศเราเนี่ยมันผันแปรไปไปเรื่อยอะทีนี้เกษตรกรยังเป็นคนเดิมซึ่ง ในเรื่องของ ความรู้ที่เป็นดั้งเดิมเนี่ยอาจใช้ไม่ได้ในบางบางอย่าง ในบางอย่างอาจจะใช้ไม่ได้เราก็จะต้องมีความรู้ต้องหาคนที่หาท่านที่มีความรู้อาจารย์ที่มีความรู้มาให้ความรู้กับเกษตรกรด้วย อันนี้ที่เราได้มีข้อสรุปค่ะ